ทำงานดึกขนาดเนี้ย ระวังหิวนะ เดี๋ยว เอาจริงดิ อ้วนนะ คิดดีๆ เฮ้ย อื้อหือ หยุดเดี๋ยวนี้เลย หยุด หยุดเดี๋ยวนี้
กินตอนดึกมันอ้วนนะลูก
แต่หนูหิวอะพ่อ
ซุปอกไก่กินแล้วไม่อ้วนมีแคลอรี่ต่ำ แข็งแรงเพราะมีโปรตีนจากอกไก่ ไฟเบอร์สูงช่วยในเรื่องระบบขับถ่าย
อิ่มท้องอิ่มใจได้สารอาหารครบ อืม เห็นไหมล่ะ จะกินดึกแค่ไหนก็ไม่รู้สึกผิด